สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับผม วันนี้เราจะมา สาธิตลองเครื่องอัดเม็ด รุ่น 8 นิ้วนะครับ รู 3 มิลนะครับ คุณลูกค้าส่ง
ส่งอะไรมาคะ
เป็นหญ้าบดนะครับ
เป็นหญ้าบด
เป็นหญ้าบดแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหญ้าอะไรนะครับ
หญ้าบดล้วนเลยนะคะบดละเอียด
บดละเอียดยิบเลย
บดละเอียดมาแล้วห้ามผสมอย่างอื่นนะคะลูกค้าเน้น
ครับผม ที่เห็นดำๆที่เห็นดำๆปนมาบ้างคือเราลองอัดดู
ห้าม
แล้วทีนี้ก็ หาส่วนผสมที่เหมาะสมเอาตัวใหม่มาผสม
ค่ะ
ให้มันพอดีพอดี
คือความต้องการของลูกค้าคือห้ามผสมอย่างอื่นเด็ดขาดนะคะ
โอเคได้ไหม
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์ห้ามเอามาผสมเป็นหญ้าสับอย่างเดียวนะคะ
จอร์จรู้สึกว่าแห้งไปนิดนึง เอาชิ้นหน่อยไหม ครับ
ทำไมเป็นเม็ดสั้นล่ะ
ไม่ไอตัว ที่เราผสมไง ลอง
เม็ดยาวสวย
อ่ะผสมน้ำนิดนึงนะครับพอชื้นๆโอเคครับ
ต้องมีความชื้นให้เขาด้วยนะคะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
ทีนี้ลดตัวตัดให้ยาวนิดนึง
เอาปรับตัวตัดให้ยาวขึ้นก่อนลองเครื่องก่อนนะคะ
อ่ะ พอ ไม่กรวยอะไรนะ ขอบคุณนะครับ มาลองดูกันนะครับว่าจะโอเคไหม
เอากะละมัง เอาใส่ให้หมดเนี่ยเอากะละมังนี้ไปรองที่ เนี่ยกะละมังดำไปรองไม่ต้องเก็บ อ้าวอันนี้ ใส่เต็มกลวยแล้วนะคะชิ้นงานวัสดุก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผงๆเลยพรมน้ำนิดหน่อยให้มีความชื้นต่อไปแล้วก็จะเปิดเครื่องเลยนะคะ
อ่ะเอาลุยเลย
ออกมาแล้วสวยสวยพี่
เม็ดแน่นนะครับ
รู3 เมตรนะคะลูกค้า โอ้ ยอดเลย
เร็วนะครับเม็ดสวยเม็ดแน่นนะครับเม็ดแน่น
สวยนะคะ เม็ดแน่น ลูกค้าต้องการรู3 มิลนะคะ ลองให้ชมเลยโอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยหมดแล้ว แล้ว ได้ไหม